สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Kob Channel นะคะ เราพามาเที่ยวที่ JAS Village ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ ชมบรรยากาศกันนะคะ มีดนตรีสดด้วยนะคะ มีแม่มาด้วยนะคะ หลานชาย น้องชาย นี่เป็นชุดเครื่องกีฬานะคะ มีลานเบียร์สดด้วยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ถ่ายกบไอ้ใต้เตอร์
กว้างมากเลยค่ะ JAS Village นะคะ Camping Garden แม่เข้าไปนั่งฟังตรงนู้นกันไป เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันนะคะ ไหนเต่า นี่มีเต่าด้วยค่ะ
ทำบล็อกเลี้ยงเลย แต่ไม่มีอะ
เตอร์
แตมเป็นร้านตรงนั้น
รอ
ไหนมีอะไร
เตอร์ลองไปจับงูดิเตอร์ลองไปจับ
นี่มีงูด้วยค่ะ
พี่กบพี่กบจับงูตรงนั้นเนี่ยนั่นน่ะที่เขาให้จับ
หัวหน้า
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูงูกันนะคะ จับได้ใช่ไหมคะ
จับได้ครับ จับได้เลย
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาจับงูกันนะคะ
ไม่ครับ คือว่าสองตัวเนี้ย
นิ่มไหม
ถ้าเปิดฝาด้วยกันมันจะไปผสมพันธุ์กันเพราะเนี้ยตัวเมีย
นิ่มมากเลยค่ะ จับได้เหรอ
ก็เลยต้องปิดไว้ตัวใดตัวหนึ่ง
อ่ะตัวที่สองนะคะ
Corn snake ครับ อันนี้สีจะเป็นแบบว่า สีจะเป็นออกบ้านๆน่ากลัวน่ากลัวหน่อย
ตัวนี้ตัวนี้จับ
สีเขาจะดูดุดุ
เป็นไง
เหมือนกันเลยแต่เขาไม่กัด
อันบ้าให้เมย์จับ
เอาโต๊ะจับดิ เมย์จับดิ นิ่มๆ
ตัวหนึ่งเจ๊จับ
จับหมดแล้ว
นู้นตัวข้างใน เจ๊จับได้
มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เอาโต๊ะโต๊ะจับโต๊ะโต๊ะจับจับแล้ว
จับอีกตัวหนึ่ง
มันจะออกนิ่มๆนะคะ นิ่มๆหยุยๆ
เจ๊
เดี๋ยวเรามาดูอีกอีกตัวนึงนะคะ
ตัวไอ้นี่ตัว prairie dog prairie dog
ที่ JAS Village นี่มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ มีของเล่นด้วยค่ะ นี่มีปลาคาร์ฟด้วยนะคะปลาคาร์ฟ เห็นไหมคะมีนกด้วย มีเยอะแยะเลยค่ะ มีร้านอาหารเยอะเลยนะคะ